แนวทางวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 เลขแป๊ะกง ให้เลขเด่นบน ได้แก่เลข 4 จับคู่เลข 2 ตัว ได้แก่ 4 1 4 8 เลข 3 ตัว 2 4 1 5 4 8 ให้เลขเด่นล่าง ได้แก่เลข 9 จับคู่เลข 2 ตัว ได้แก่ 9 4 9 7 โชคทวีคูณ ให้เลขเด่นบน ได้แก่เลข 5 จับคู่เลข 2 ตัว ได้แก่ 5 1 5 6 5 8 เลข 3 ตัว 6 5 8 ให้เลขเด่นล่าง ได้แก่เลข 4 จับคู่เลข 2 ตัว ได้แก่ 4 1 4 4 4 7 ซุปเปอร์แมน ให้เลขเด่นบน ได้แก่เลข 4 จับคู่เลข 2 ตัว ได้แก่ 4 2 4 9 เลข 3 ตัว 8 4 9 ให้เลขเด่นล่าง ได้แก่เลข 3 จับคู่เลข 2 ตัว ได้แก่ 3 1 3 7 ลูกบอล ให้เลขเด่นวิ่งบน ได้แก่เลข 2 และ 7 จับคู่เลข 2 ตัว ได้แก่ 2 1 2 7 7 1 7 4 และเลข 3 ตัวได้แก่ 6 7 4 ให้เลขเด่นวิ่งล่าง ได้แก่เลข 5 และ 9 จับคู่เลข 2 ตัว ได้แก่ 5 1 5 4 9 1 9 4 ที่เด็ด 2 ตัวแม่น ให้เลขชี้ขาด ได้แก่เลข 5 จับคู่เลข 2 ตัว ได้แก่ 5 6 5 9 นิตยสารส่องเลข ให้เลขเด่นบน ได้แก่เลข 5 จับคู่เลข 2 ตัว ได้แก่ 0 5 1 5 6 5 8 5 เลข 3 ตัวได้แก่ 3 1 5 4 8 5 เลขเด่นล่าง ได้แก่เลข 4 จับคู่เลข 2 ตัว ได้แก่ 4 1 4 6 4 8 4 9 นิตยสารกล้าท้าพิสูจน์ ให้เลขเด่น 2 ตัว ได้แก่เลข 1 และ 5 จับคู่เลข 2 ตัวตามเลขเด่น ได้แก่ 1 0 1 9 5 0 5 9 จับชุดรวย 3 ตัว ได้แก่ 4 5 0 และสุดท้าย เลขรวยตัวเดียวบน ให้เลขเด่น ได้แก่เลข 1 ขอให้ทุกท่านโชคดี เป็นเศรษฐีในงวดถัดไป